ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับ อาหารเนี่ยเวลาเราไปกินทั่วไปอ่ะ หลายๆเจ้าอ่ะเขาใส่ผงชูรสกันอยู่ละ ผงชูรสเนี่ยใส่อะไรแม่งก็อร่อยไปหมดเลย คือแบบน้ำซุปบางร้านเนี่ยโอ้โหกูซดจนหมดถ้วยเลยแม่งอร่อยชิบหาย แต่ซดเสร็จปุ๊บทำไง คอแห้งคอแห้ง รู้เลย ผงชูรสเยอะนะครับ เอ้า ทำไมผงชูรสเนี่ยมันใส่อะไรก็อร่อยไปหมดเลยเนาะ จะเป็นแบบต้มทอดผัดเผ็ดอะไรหมักหมึกนู่นนี่นั่น คือแม่งแบบผงวิเศษอะ แต่ท่านผู้ชมรู้ป่ะว่ารสชาติเป็นยังไง ทำไมใส่อะไรก็อร่อยไปหมดเลย วันนี้แหละเราจะมาอธิบายเรื่องราวของผงชูรสให้กับทุกคนฟังกัน แล้วก็เรียกได้ว่ามันมีความเชื่อกันเนาะว่าถ้ากินผงชูรสเยอะๆเนี่ยจะหัวล้านนะครับ มันจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมอ่ะเรามาเจาะกันไปทีละประเด็นเลยดีกว่า อย่างแรกเลยผงชูรสเนี่ยมันมีรสชาติยังไงครับทำไมใส่อะไรอ่ะมันก็อร่อยไปหมดเลยเนี่ยผงเทวดามึงวิเศษวิโสมาจากไหน ผงชูรสเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมรสชาติของมันเนี่ยไม่มีนะครับ เฮ้ย แล้วทำไมมันทำให้สิ่งของต่างๆอร่อยขึ้นได้ล่ะ ผงชูรสจริงๆเนี่ยนะครับผมมันคือสารเคมีที่มีชื่อว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับผมเจ้าสารสารนี้เองเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกของมันนะก็จะเป็นผงผลึกสีขาวไม่มีรสแล้วก็ไม่มีกลิ่นเลยนั่นเอง ที่มาของผงชูรสเนี่ยมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมจริงๆแล้วอ่ะไอตรงเนี้ยมันมีพบได้อยู่ทั้งในโปรตีนของพืชแล้วก็สัตว์ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาสกัดออกมาจากสาหร่ายนะครับผมซึ่งก็เรียกกันว่ารสอูมามินะครับหรือว่ารสอร่อยนั่นเอง มีการทำกันมาเนี่ยเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ แล้วก็มีการสร้างเป็นอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นมาแบบจริงจังมากๆเลย แล้วทีนี้เองเนี่ยนะครับผมผงชูรสเนี่ยทำไมมันถึงใส่แล้วอร่อยขึ้นได้ล่ะครับ ในเมื่อเราบอกว่ามันไม่มีรสชาติมันไม่มีกลิ่นเนี่ยแต่อร่อยอ่ะกูกินมาแล้วมันอร่อยอ่ะทำไม นั่นเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วผงชูรสเนี่ยไม่ได้มีรสชาติ แต่มันทำให้เราเนี่ยนะครับผมรับรู้รสชาติอื่นๆ ที่มันอยู่ในอาหารเนี่ยจะเป็นหวานเค็มมันเปรี้ยวเผ็ดได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ มันไม่ได้มีคุณค่าทางอาหารอะไรด้วยนะ แล้วมันก็ไม่ได้มีรสชาติในตัวของมันเอง แต่มันน่ะจะไปกระตุ้นประสาทในปากในลำคอกระตุ้นต่อมรับรสในลิ้นของเรานะครับผมมันทำให้ต่อมพวกนี้มันขยายตัวขึ้น แล้วก็รับรสได้ไวกว่าปกติ ก็เหมือนว่าเราเนี่ยก็จะได้รับรสชาติของอาหารเนี่ยเต็มๆขึ้นอุ้ยรู้สึกว่ารสชาติมันกลมกล่อมขึ้นเหลือเกิน นั่นแหละครับเลยทำให้อาหารที่ใส่ผงชูรสเข้าไปเนี่ยมันอร่อยนะครับผมแต่ผงชูรสเองเนี่ยนะครับก็ใช่ว่ามันจะปลอดภัยเสมอไป ถ้าในกรณีของปริมาณที่มันน้อยมากเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรนะครับแต่ถ้ามันเริ่มเยอะขึ้นมาเนี่ยรู้สึกได้ทันทีเลยหลังกินเสร็จปุ๊บเราจะรู้สึกว่าโอ้โห คอแห้งว่ะ ไม่มีเสียงเลย ทำไมหิวน้ำขนาดนี้ นี่เป็นอาการแบบที่ common มากๆ แล้วก็หลายๆคนเป็น แต่ถ้าได้รับมันเยอะๆ หรือว่าอาจจะเกิดอาการแพ้เนี่ยนะครับ อาจจะมีอาการร้อนที่หน้า แน่นหน้าอก ปวดหัว หรือว่าอยากจะอ้วก หรืออาจจะเป็นผื่น เป็นไมเกรนกันได้เลยทีเดียว ตรงนี้เองเนี่ยในระยะยาวเนี่ยนะครับผมอาจจะส่งผลกระทบได้ไปถึงระบบประสาท ระบบสมอง ระบบควบคุมน้ำตาล ระบบสมดุล เคยมีการทดลองนะที่ไปทดลองกับหนูเนี่ยนะครับผม ปรากฏว่าหนูนี่โอ้โหเดี้ยงไปเลยครับ เจอผงชูรสเข้าไปโดยให้ผงชูรสหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลของหนูเนี่ยทำลายสมองหนู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่พอลดลงมาเหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็น ศูนย์จุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโล กลายเป็นว่าสมองเนี่ยบึ้มไปครึ่งหนึ่งแทนนะครับผม แต่ถ้าลดลงมาเนี่ยเหลือเพียง ศูนย์จุดสองห้า กรัมต่อหนึ่งน้ำหนักตัวนะต่อหนึ่งกิโลเนี่ยไม่ส่งผลกระทบอะไรเลย นั่นแปลว่าถ้ากินเยอะไปในทีเดียวเนี่ยเป็นอันตรายมากๆนะครับ แต่ถ้ากินน้อยๆ กินนานๆทีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับผม แต่ทางที่ดีเนี่ยเลี่ยงได้อะก็ดีกว่าเนาะ ถ้าแบบว่าเรากินอาหารที่ไม่ต้องใส่ผงชูรสได้เลย ก็ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย แล้วทีนี้ผงชูรสเนี่ยนะครับผมมันทำให้เราเนี่ยหัวล้านจริงๆหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่จริงนะครับผม ผงชูรสไม่ได้ทำให้เราหัวล้านนะครับ แต่ผงชูรสเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันก็มีข้อเสียอื่นมากมาย แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยมันก็ยังทำให้ร่างกายของเราอ่ะคุ้นชินกับโซเดียมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ทำให้เราหัวล้านนะ แต่มันก็ทำให้เกิดอาการอื่นๆที่อาจจะอันตรายยิ่งกว่าหัวล้านได้ซะอีก เพราะฉะนั้นถ้าจะกินเนี่ยก็กินในปริมาณน้อยๆแล้วกันนะ ไม่ต้องใส่ไปเยอะนะครับผม แล้วก็เรียกได้ว่าถ้าเลี่ยงได้อะเลี่ยงเลยดีกว่านะ มันไม่ได้มีรสชาติอะไรของมันเอง แค่มันทำให้ต่อมรสชาติของเราเนี่ยมันรับรสได้ดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับผม และนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผงชูรสเนี่ยมันถึงใส่อะไรไปอ่ะมันก็อร่อยไปหมดเลย จะหวานจะเค็มจะนู่นจะนี่แม่งอร่อยได้หมดผงวิเศษชัดๆ นั่นเป็นเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เราเนี่ยโอ้โหรสเข้มข้นขึ้น แต่มันทำให้เรารับรสได้ดีขึ้นนั่นเอง และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Mystery World ในวันนี้ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นปริศนาที่หลายๆคนเนี่ยก็คงจะสงสัยมานานเหมือนกันนะว่าแบบเออเอ๊ะผงชูรสมันจะรสชาติเป็นยังไงวะ ก็คงจะได้รับคำตอบกันไปแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกคนกัน หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหม แล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไง ทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ